ผมเอาข้าวเหนียวหนึ่งด้วยครับ
อ่า เหนียวย่างเหนียวเปล่าครับ
เหนียวย่างครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ด้วยเรื่องเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับกูวันนี้กูจะกินบาร์บีคิว
ไม่เป็นเพราะมึงตัวมึงเป็นเพราะมึงงานเนี่ย
เพราะกู ทำไมเพราะกู
เพราะมึงจำวันผิด
เอาเหรอบาร์บีคิวร้านนี้ครับคือบาร์บีคิวข้างโรงเรียนชนชายครับซึ่งถามว่ากูเรียนชนชายไหมไม่ ไอ้ฟุกเรียน
มึงกับตัวปลอม
บ้านกูอยู่ข้างชนชายแต่
แล้วมึงรู้แล้วว่าเรียนชายกูไม่เคยแดก
จริงไหมเนี่ย
จริง
ขายมาตั้งแต่ผมเรียนอนุบาลอะ
เรียนจบ
เออจนกูได้สามสิบแล้วตอนนี้ไป
เขาก็ยังขายอยู่นะ
เออพี่คนเดิมด้วย
เออรอดูครับ ผมเอาข้าวเหนียวหนึ่งด้วยครับ
อ่า เหนียวย่างเหนียวเปล่าครับ
เหนียวย่างครับที่นี่เลยเหรอ
ใช่
ที่แบบผมแน่ๆสองไม้
ในเก้า
นี่ เรียบร้อยแล้วครับที่โหยหาที่คิดถึง
ไม่ใช่ชิคกบับนะจ๊ะ
บวกกับข้าวเหนียวนี่สามารถสำนึกก่อนครับบาร์บีคิวครับโอ้โหร้อนร้อนโอ้ร้อนโอ้ อืมไม่ได้กินข้าวนาน
ประเด็นมันมีน้ำจิ้มด้วย ใช่ บาร์บีคิวบ้านไหนวะ เอ้ามันสูตรของเขา
เอาเราต้องมีน้ำจิ้มเนี่ย
หรอบาร์บีคิวนะพี่
บาร์บีคิวต้องมีน้ำจิ้มถ้าชิคกระบับมันไม่มี
ใช่หรอ
เออ
บาร์บีคิวมีซอสน้ำจิ้ม
แต่มันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะ
อันนั้นมันของบางแสน
ก็ห้างไงออกบางแสน
ไอ้เนี่ยเขาคนละส่วนกัน
คนอำเภอไอ้เหี้ย
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบาร์บีคิวเหรอวะ
เออ โอ้โห อืม อืม
นี่ไก่อะไรพี่
อืม
ไก่อะไรไก่
นี่ไก่อะไร
ไก่อะไร
ไก่บ้าน
ตัวเมีย
อืม
ตาย
ไก่ท้องพ่อมึงอะใช่ อืม อืม
อันนี้คือมึงโหยหาเหรอ
อืม เลิกกินหน่อยแล้ว
บาร์กันอยู่แค่เนี้ย
อืม มันจอดยาก
จบหมูก็กินจบหมูก็กิน
นี่เด็กคนชายยิงไหมเนี่ย
เฮียเด็กชาย จริง
เด็กชนชายครับ
เอ้า
ด่ามันเมื่อก่อนมีลุงเขาคนเดียวนะ
ใช่
นี่
มีเหรอ
ยุคยุคผมอะยุคผมเลย
รุ่นกูอะ รุ่นกูมีลุงคนเดียวจอดอยู่ตรงเนี้ย
นิวเจนไง
ฝากด้วยครับร้านบาร์บีคิวลุง หน้าจนนี้เรียกหน้าข้าง
เขาเรียกข้างประตูข้าง
ข้างจนพาดูข้างคนไทยครับกินมาตั้งแต่เด็กข้างเหมือนเดิมอร่อยฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe